สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา present เรื่องการออกแบบที่มีประสิทธิภาพและปัญหาการออกแบบของฐานราก การ present นี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา Foundation Engineering เสนอ ดรวิรุณคำชุม และ ดรประทีปหลีประเสริฐ กล่าวนำ งานด้านวิศวกรรมฐานราก ฐานรากนั้นจำเป็นสำหรับโครงสร้างทุกชนิดที่ได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งงานทางด้านวิศวกรรมโยธาเกือบทั้งหมดจะเป็นงานที่เกี่ยวกับโครงสร้างที่มีน้ำหนักมาก วิศวกรจะออกแบบโครงสร้างที่ให้โครงสร้างให้มีการถ่ายน้ำหนักจากโครงสร้างลงสู่ฐานรากส่วนล่างสุด และถ่ายลงสู่ดิน วิศวกรจะต้องตรวจสอบว่าดินที่รองรับโครงสร้างนั้นจะต้องไม่วิบัติ ซึ่งถ้าดินเกิดการวิบัติ ถึงแม้ว่าโครงสร้างจะถูกออกมาถูกออกแบบมาดีเพียงไรก็ไม่มีประโยชน์ และวิศวและวิศวกรยังจะต้องตรวจสอบว่าดินที่รองรับโครงสร้างจะไม่เกิดการทรุดตัวมากจนก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวโครงสร้างเอง วัตถุประสงค์ของการเจาะสำรวจเพื่อการออกแบบฐานราก ในงานวิศวกรรมปฐพีสิ่งที่จำเป็นประการหนึ่งก็คือการเจาะสำรวจดิน วัตถุประสงค์ในการเจาะสำรวจดินนั้นเพื่อให้ใช้เป็นข้อมูล สิ่งที่จำเป็นในการสำรวจดินตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ดี สี่สองศูนย์ หนึ่ง การค้นหาข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้ว สอง เช่น ข้อมูลชั้นดินของโครงการก่อสร้างที่อยู่ข้างเคียง หรือข้อมูลที่ได้จากการสำรวจไว้ในขณะออกแบบขั้นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้การวางแผนการเจาะสำรวจได้ดีขึ้น สาม การเจาะสำรวจในสนามทั้งการสำรวจที่ผิวและการเจาะสำรวจโดยวิธีต่างๆ เช่น การใช้สว่านมือเจาะ การขุดหลุมทดสอบ หรือการใช้เครื่องมือเข้ามาเจาะสำรวจและเก็บตัวอย่าง เพื่อให้เพื่อสำรวจความลึกของน้ำใต้ดินและชั้นดินที่แข็งแรงพอจะวางฐานรากไว้ได้ เช่น ชั้นหินหรือชั้นดินที่มีกำลังรับน้ำหนักบรรทุกสูง สี่ การสำรวจสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่จะทำการสำรวจว่ามีพฤติกรรมอย่างไร ในแง่ของชนิดของฐานรากที่ใช้และลักษณะการใช้งาน วิธีการสำรวจดินเพื่อใช้ในการออกแบบฐานราก ในการสำรวจดินเพื่อการออกแบบฐานรากนั้น สามารถกระทำได้ ทั้งการเก็บตัวอย่างขึ้นมาทดสอบในห้องปฏิบัติการและการทดสอบในสนาม ซึ่งรูปแบบการเจาะสำรวจดินแสดงดังรูปที่ แตกต่างของการทดสอบทั้งสองวิธีนี้คือ วิธีการเก็บตัวอย่างจะต้องเจาะหรือขุดจนถึงระดับที่ต้องการเพื่อเก็บตัวอย่างขึ้นมา ส่วนการทดสอบในสนามนั้นไม่ต้องเก็บตัวอย่างขึ้นมาทดสอบ สำหรับรายละเอียดจะกล่าวในหัวข้อถัดไป Allowable Bearing Capacity เบื้องต้นสำหรับการออกแบบฐานรากแผ่ ในกรณีที่ไม่มีผลการคำนวณกำลังรับน้ำหนักบรรทุก ซึ่งอาจเกิดจากที่ไม่มีวิธีการคำนวณที่เหมาะสมหรืออาจไม่จำเป็นจะต้องคำนวณ กำลังรับน้ำหนักบรรทุกของดินที่ยอมให้โดยไม่เกิดการวิบัติของดินอาจจะหาได้จากข้อกำหนดในท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น ข้อกำหนดในมาตรฐานของประเทศอังกฤษ หรือพระราชบัญญัติควบคุมอาคารของประเทศไทย เป็นต้น ซึ่งในการกล่าวนำไปใช้งานอาจจะต้องใช้ในกรณีที่เป็นโครงสร้างที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน กำลังรับน้ำหนักของดิน บี เอส แปดศูนย์ศูนย์สี่ มาตรฐาน บี เอส แปดศูนย์ศูนย์สี่ พันเก้าร้อยแปดสิบหก ได้ให้แนวทางสำหรับ Allowable Bearing Pressure ของฐานรากบนหินและดินดังตารางที่ค่านี้ใช้สำหรับการออกแบบเบื้องต้นเท่านั้น ซึ่งอาจปรับค่าขึ้นหรือลงเมื่อมีข้อมูลมากพอในขั้นตอนการออกแบบรายละเอียด และค่าในตารางไม่ได้มีการเพิ่มส่วนที่เกิดจากระยะฝังของฐานรากเข้าไปด้วย กำลังรับน้ำหนักของดินตาม พรบ.ควบคุมอาคาร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้ระบุให้ การคำนวณกำลังรับน้ำหนักบรรทุกดินที่ฐานรากของอาคารจะต้องเป็นไปอย่างเหมาะสม แต่ถ้าไม่มีเอกสารรับรองโดยสถาบันที่เชื่อถือได้ การทรุดตัวที่ไม่เท่ากันของฐานรากแผ่ ในการออกแบบฐานรากสำหรับรองรับโครงสร้างเราจะต้องคำนวณการทรุดตัวของฐานรากและการตรวจสอบว่าฐานรากทรุดตัวใกล้เคียงกัน ดังนั้นในทางทฤษฎีโครงสร้างจะทรุดตัวเท่ากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วการทรุดตัวของฐานรากมักจะไม่ตรงกับค่าการทรุดตัวที่ได้คำนวณไว้ ซึ่งความแตกต่างนี้เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุได้แก่ การทรุดตัวทันที Immediate Settlement หรือเรียกว่าการทรุดตัวเริ่มแรกจะเกิดทันที หลังจากฐานรากรับน้ำหนักบรรทุกแล้ว การทรุดตัวแบบนี้เป็นการทรุดตัวโดยปริมาตรของดินไม่มีการเปลี่ยนแปลง การทรุดตัวเนื่องจาก คอนโซลิเดชัน ซึ่งเกิดจากการทรุดตัวทันที เป็นการทรุดตัวที่เกิด Excess Excess Pore Water Pressure ไหลออกจากเนื้อดิน การทรุดตัวหลังจาก คอนโซลิเดชัน ซึ่งเกิดการซึ่งเรียกกันว่าพฤติกรรมการคืบการคืบ เกิดหลังจาก Excess Excess Water Pressure เป็นศูนย์ ปัญหาทางวิศวกรรมที่จะต้องใช้ความรู้ทางปฐพีกลศาสตร์ การวิเคราะห์ออกแบบและก่อสร้างทางวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับดิน วิศวกรจำเป็นจะต้องมีความรู้เข้าใจในปฐพีกลศาสตร์เป็นอย่างดี เนื่องจากดินเป็นวัสดุธรรมชาติที่แตกต่างจากวัสดุก่อสร้างชนิดอื่น ๆ ที่สามารถสร้างขึ้นมาให้มีคุณสมบัติตามต้องการได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากการติดตั้งเสาเข็ม ลักษณะการชำรุดของเสาเข็มเนื่องจากการก่อสร้าง ในรูปที่ เอ แรงด้านข้างเนื่องจากเครื่องจักร ในรูปที่ บี แรงถอนขึ้นเนื่องจากแรงกดทับลดลงทำให้ดินปูดขึ้น ในรูปที่ ซี แรงดันด้านข้างเนื่องจากเสถียรภาพของลาดคันดินไม่เพียงพอ เสาเข็มกลุ่ม ไพล์กรุ๊ป การใช้เสาเข็มเดี่ยวอาจเกิดปัญหาเนื่องจากโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการเยื้องศูนย์ของเสาเข็ม ซึ่งอาจแก้ปัญหาได้โดยใช้คานยึดหัวเสาเข็มไว้ คานจะทำหน้าที่กระจายโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการเยื้องศูนย์ หรือใช้เสาเข็มสองต้นต่อกลุ่ม ทำคานยึดที่อ่อนกว่าไว้ ใช้สามใช้เสาเข็มสามต้นหรือมากกว่ารับเสาของอาคารการเยื้องศูนย์ของเสาเข็มกลุ่มจะลดลง ทำให้ไม่ต้องใช้คานยึด แรงเสียดทานที่ผิวเป็นลบ กลไกการเกิดแรงเสียดทานที่ผิวเป็นลบเกิดขึ้นเนื่องจากที่ดินรอบผิวเสาเข็มที่ลงในทิศทางเดียวกับแรงกระทำ ทำให้แรงในเสาเข็มเพิ่มขึ้น การทรุดตัวในทิศทางเดียวกับแรงกระทำเสาเข็มนั้น อาจเกิดขึ้นเนื่องจากการทรุดตัวเนื่องจากคอนโซลิเดชัน หรือการทรุดตัวเนื่องจากการบดอัดดินไม่เพียงพอ ตัวอย่างการทรุดตัวที่ให้เกิด Negative Skin Friction ดังรูป การทรุดตัวต่อที่ที่การทรุดตัวที่ก่อให้เกิด negative skin friction ต่อฐานรากแบบปล่อง A หลังจากก่อสร้างเสร็จ B หลังจากก่อสร้างเสร็จและดินรอบฐานรากทรุดตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบวมตัว ฐานรากที่วางอยู่บนดินเหนียวอาจพบปัญหาด้านดินบวมตัว ซึ่งปัญหาที่พบอาจเกิดจากการที่ระดับน้ำใต้ดินเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลทำให้ปริมาตรของดินเพิ่มขึ้นและมีน้ำในดินเพิ่ม และปริมาตรลดลงเมื่อน้ำในดินระเหยออกไป ตัวอย่างปัญหาที่พบได้แก่การทรุดตัวฐานรากอาคารเมื่อน้ำใต้ดินระเหยออกไปจากดิน ปัญหาที่พบบ่อยในการต่อเติมครัว และการแก้ไขปัญหา ในรูปที่หนึ่งมีคำถามว่าทำไมจึงทรุด ในข้อความสีแดงด้านล่างเขียนระบุไว้ว่าแรงเสียดทานจากดินอ่อน และมีความยาวของเสาเข็มของตัวบ้านและตัวต่อเติมครัวต่อเติมไม่เท่ากัน สอง เกิดการทรุดร้าวและรั่วตามมา ครัวต่อเติมทรุด รอยรั่วต่อพื้นผนังที่ชนกับบ้านเดิมเกิดรอยแตกร้าว น้ำไหลซึมเข้ามาในห้องครัวส่วนต่อเติม สาม ลักษณะการทรุดแบบเอียงๆ ฝั่งด้านในยึดกับโครงสร้างเดิม จึงยังไม่ทรุดกับช่วงแรก แต่จะฉีกออกฉีกขาดออกภายหลัง ฝั่งด้านนอกเริ่มทรุดตัวเพราะเสาเข็มสั้นกว่า สี่ ทำอย่างไรไม่ให้ทรุด ในข้อความสีแดงด้านล่าง ส่วนต่อเติมให้ใช้เสาเข็มที่ยาวถึงชั้นดินแข็ง คำถาม หนึ่ง การชำรุดของเสาเข็มหลังจากตอกหรือเจาะเสร็จแล้วเกิดจากสาเหตุใด สอง ผลจากการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันของฐานรากเกิดจากหลายสาเหตุเพราะอะไรบ้าง สมาชิกในกลุ่ม นาย Pichet รอบโลก นายวรวิทย์ พรหมจินดา นายศรินทร์ อรัญมิตร จบการนำเสนอ ขอบพระคุณครับ